ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่บุญทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพได้รับเกียรติ ได้มาแสดงธรรมเนื่องด้วยงาน ท้ายวันละสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุธ ฐานิโย เป็นความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาในวันนี้ ทั้งทั้งที่รู้ตัวเองว่า ไม่ใช่พระที่จะเป็นนักเทศน์นักแสดงธรรม แต่แต่เพราะความเคารพในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จึงได้ มาในวันนี้ จึงได้ออกตัวไว้ก่อน ไม่ใช่นักเทศน์ ก่อนอื่นจะขออนุโมทนาบุญกับบรรดาพี่น้องญาติโยมทุกท่านทุกคนที่พวกเรา ได้มีกิจกรรมในวันนี้ พวกเราทั้งหลายที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นภพชาติที่สูญส่ง เพราะฉะนั้นได้ในเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว อย่าให้เสียโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนอยู่เสมอว่า กิจโฉมนุสปฏิลาโภ การที่พวกเราได้เกิดเป็นมนุษย์นี่มันเป็นของยาก แต่การที่มาอยู่ในโลกมนุษย์นี่มันมีเวลาน้อยเสียเหลือเกิน เพราะฉะนั้นให้พากันรีบเร่งขนขวายเอา สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ สิ่งไหนที่เป็นโทษก็ให้ละ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ให้รีบทำรีบเร่งขนขวาย ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลก็ดี ทานก็ดี ภาวนาก็ดี สิ่งเหล่านี้มันจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทั้งหลาย การพวกเราทั้งหลายที่รับรักษาศีลนี่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะมาสมาทานศีลอย่างเดียว อยู่ที่ไหนก็รักษาได้ รักษาศีลก็คือรักษากาย รักษาวาจา รักษาใจของพวกเราแต่ละท่านละคนนั่นแหละ พวกเราทั้งหลาย ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ อย่าให้เสียโอกาส ทานยังไม่มีก็ให้รีบทำ ศีลยังไม่มีก็ให้รีบทำ ภาวนา ยังไม่มีก็ให้รีบทำ โดยเฉพาะการ ฝึกฝนอบรมทางด้านจิตใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ยุคปัจจุบันนี้มันมีความเจริญในทางด้านวัตถุเอามาก แต่ทางด้านจิตใจของพวกเรานี่ถ้าไม่ได้รับการพัฒนา ไปด้วย สุดท้ายพวกเรานะจะวิ่งตามความเจริญ สู้ความเจริญไม่ได้ สุดท้ายมีแต่ความทุกข์ทางด้านจิตใจ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ภาวนาโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธานิโยนี่นะท่านสอนอยู่เสมอ ให้พากันฝึกจิตฝึกใจฝึกนั่งสมาธิภาวนา บริกรรมพุทโธ พุทโธพุทโธนี่ท่านสอนมาตลอดเพราะท่านสืบทอดมาตั้งแต่หลวงปู่เสากันตะสีโลนั่นน่ะ องค์หลวงปู่พุธนี่ท่าน เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสากันตะสีโลท่านได้สืบทอดพระศาสนา เสียสละทางโลกเข้ามาบรรพชาอุปสมบทตั้งแต่เป็นสามเณรน้อย ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย จนกระทั่งจิตใจของท่านเป็นผู้บริสุทธิ์พุทโธ แล้วนำเอาคำสอนนั้นมาสั่งสอนพวกเราชาวพุทธโดยเฉพาะ ชาวโคราช เกิดมานี่มีบุญเอามากทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดป่าสาลวันเป็นมหาวิทยาลัย ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยสอนอยู่ตลอดสอนสืบทอดกันมา พวกเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นพุทธบริษัทให้พากันรักษาข้อวัดปฏิบัติไม่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดี ให้ยึดธรรมวินัยเป็นหลัก ให้ยึดความสมานสามัคคีเป็นหลักเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่จะสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแหละต้องยึดพระธรรมวินัยถ้าปีกแวะจากนอกเหนือไปจากธรรมวินัยแล้วถ้าปีกแวะ น้อยก็เสียน้อย ถ้าปลีกแวะออกไปมาก มีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ของพระสงฆ์องค์เจ้าของพวกเรานี่แหละ ที่จะเป็น กำลังเป็นผู้สืบทอดเป็นแบบอย่างเป็นแบบฉบับของพวกเราทั้งหลาย ที่จะพาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย นำไปประพฤติปฏิบัติถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าไม่เป็นผู้นำแล้ว จะหาใครที่ไหนเป็น ที่พึ่งทางใจได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์องค์เจ้าทุกวันนี้ พวกเราจะไปดูแต่ข่าวอย่างเดียวพระที่ ไม่ดีเขาชอบลงข่าวตลอด ส่วนพระดีๆมีมากมายเหลือหลายเขาไม่ได้ลงข่าวนะ เพราะฉะนั้นจะไปฟังไปเชื่อซะอย่างเดียว พระผู้ท่านประพฤติปฏิบัติปฏิบัติชอบนั่นแหละ ท่านอยู่ในป่าในเขายังมีอีกมาก ศีลยังสมบูรณ์สมาธิยังสมบูรณ์ วิมุตติหลุดพ้นยังสมบูรณ์อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่พวกเราตั้งใจประพฤติปฏิบัตินั่นนะ ความบริสุทธิ์ ตั้งแต่ ปุถุชนคนธรรมดาจนถึงกัลยาณชนเป็นอริยอริยชนจน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมา อันนี้ยังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าองค์ใดเนี่ยเราอย่าไปพูดไปตำหนิติเตียนท่าน ถึงยังไงก็ตามท่านก็ยังเสียสละออกมาดูวัดดูวาดู เสนาสนะ จะไปว่าพระสงฆ์นั้นองค์นั้นไม่ดีองค์นี้ไม่ดีอย่างนั้นก็ไม่ถูก พระสงฆ์องค์เจ้าก็มาจากชาวบ้านนั่นแหละ เออ ไม่ไม่ได้มาจากเทวบุตรเทวดาที่ไหน เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจให้สนใจตัวของเราเองปฏิบัติตัวของเราเองนั่นน่ะ ทุกท่านทุกคนดูตัวเองนั่นแหละเป็นหลักนะอย่าไปสนใจคนอื่น ถ้าดูตัวเองแล้ว ทุกอย่างจะดีหมดควบคุมจิตใจตัวเองแล้ว ได้แล้วชนะจิตใจตัวเองแล้ว ทุกอย่างจะดีหมด เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนามีเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ท่านประพฤติปฏิบัติชอบอย่างนี้ อย่าให้เสียโอกาสการเวลา วันคืนล่วงไปล่วงไปนะเหลือแต่ความชราค่ำค่า สิ่งขวางอยู่ทางหน้าคือความเจ็บ ความเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องการ ต่อไปจากนั้นก็คือความตาย ความตายนี่แหละขวางหน้าเราอยู่ทุกท่านทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความตายไปได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ความตายใครก็ไม่ต้องการ แต่ถ้าเกิดมาแล้ว ก็ต้องเดินทางเส้นเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้น ความเกิด ความแก่ ความตายย่อมเป็นทุกข์ทั้งหมด ลองภาวนาดูก็ได้ เราเกิดมากว่าจะเกิดมาเป็นผู้เป็นคนนั้นน่ะตั้งทุกข์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทุกข์ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ อยู่ท้องแม่เป็นยังไง เป็นยังไง ผู้เป็นแม่ก็ต้องระมัดระวัง กลัวลูกจะกระทบกระเทือนเนี่ย ก็คือความเป็นทุกข์จะกินอะไรจะ ทานอะไรก็ต้องระมัดระวัง ก่อนที่ออกมาจากท้องแม่ก็ผ่านความทุกข์มาแทบเป็นแทบตายอีก นี่ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าถึงสอนว่าความเกิดมันเป็นทุกข์ ทีนี้ความเก็บไข้ได้ป่วยที่นี่มีใครต้องการไหม ไม่มีใครต้องการ แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนต้องผ่านการเก็บไข้ได้ป่วยมาทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นท่านถึงไม่ให้ประมาทนอนใจ ในโอกาสที่พวกเรายังแข็งแรงยังสุขภาพร่างกายดีอยู่ให้รีบเร่งขนขวายเอาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลภาวนา รักษาศีลอย่างที่พวกเราทำอยู่ในนี้แหละ สมบัติภายนอกนั่นนะเราอาศัยตั้งแต่ ช่วงที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ถ้าพวกเราละจากโลกนี้ไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็แยกทางกับพวกเราเท่านั้น สิ่งที่ไปกับเรามีอะไร คือบุญกุศลเท่านั้นที่จะติด ดวงจิตดวงใจของพวกเราไป เหมือนกับพวกเราที่จะไปต่างประเทศนี่แหละ เราต้องมีพาสปอร์ตมีวีซ่า อันนี้ก็เหมือนกันที่เราต้องสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเตรียมเอาไว้ เวลาเราจะเปลี่ยนภพ ไปภาคหน้านะ ไปภพหน้าชาติหน้านี่ ไปแล้วถ้าจะไปอยู่สวรรค์เขาก็ไม่ให้อยู่ เพราะเราไม่ได้เตรียมไว้ แล้วเขาก็ไล่กลับมา และกลับมาเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้อีก เขาก็ไม่ให้อยู่อีก สุดท้ายไปยังไง ไปอยู่นรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอสุรกายนั่นน่ะ นี่พวกเราทั้งหลายต้องระมัดระวังเรื่องนี้ การสร้างคุณงามความดีนั่น ไม่ ไม่ว่าจะเป็นรักษาศีลก็ดี ศีลห้า พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้รักอย่างน้อยที่สุดให้มีศีลห้าประจำใจนั่นล่ะ ศีลห้ามีอะไรบ้างล่ะ ปาณาติบาต ให้มีความเมตตาอารีซึ่งกันและกัน เมตตา เมตตาต่อสัตว์ต่อบุคคล ไปที่ไหนก็รู้จักความเมตตาอารี สองไปลักทรัพย์ ทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองก็ตามใครก็ หวงแหนหามาได้ด้วยความยากความลำบาก จะไปใช้อุบาย ลักของเขากี้ของเขาอันนั้นมันก็เป็นบาปเป็นกรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนแบบนั้น กาเมสุมิจฉาจารก็เหมือนกัน ทุกวันนี้วุ่นวายเดือดร้อนทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะอะไรเพราะศีลข้อสาม อยู่ด้วยกันด้วยความสงบอบอุ่นก็ไม่เป็นสามีภรรยาไว้เนื้อเชื่อใจก็กันก็ไม่ได้ อยู่ด้วยกันต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตไว้เนื้อเชื่อใจมีผัวเดียวเมียเดียวนี่พระพุทธเจ้าสอนมาแต่ไหนตั้งไรมาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วไม่เคย ไม่ ไม่เคยค่ำคือล่าสมัยพระพุทธเจ้าองค์ใดก็มาสอนศีลห้านั่นแหละ ให้รักษาศีลห้าถ้าได้รักษาศีลห้าได้แล้วสุดยอดของความเป็นมนุษย์ การพูดจาโกหกพกลมก็เหมือนกัน ใครก็ไม่ชอบถ้าพูดโกหกแล้ว ถ้าเขาจับได้ ต่อไปเขาจะไม่เชื่อเราอีกเออพูดที่ไหนใครขาดความเชื่อถือเพราะฉะนั้น การโกหกมันไม่ใช่เรื่องของดีเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนการดื่มสุราเมรัยก็เช่นเดียวกัน ถ้าเมาแล้วศีลทุกข้อสามารถล่วงละเมิดไปได้หมดเพราะฉะนั้นศีลห้าเป็นสมบัติของมนุษย์มนุษย์คนเรานี่ถ้ามีศีลห้า สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของมนุษย์ นอกจากนั้นถ้ามีโอกาสมีเวลาอย่างพวกเรานี่มารักษาศีลแปดเป็นบางครั้งบางคราวจะเป็นวันพระก็ดีแปดค่ำสิบห้าค่ำก็ดี สิ่งเหล่านี้ก็เป็น อย่างน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งกับพวกเราที่มีโอกาสมีเวลา มาอบรมสั่งสอนทางด้านจิตใจไม่มีอะไรดอกที่จะเป็นที่พึ่งเราได้นอกจาก บุญกุศล บุญกุศลนี่แหละไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ก็ดี สิ้นลมหายใจไปก็ดีบุญนี่แหละจะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันพวกเราทั้งหลาย ให้มีความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้า การภาวนานี่สิ่งสำคัญที่สุด ครูบาอาจารย์ท่านสอนแต่ละองค์ละองค์นั่นนะบางองค์ท่านก็สอนให้ภาวนาพุทโธ บางองค์ก็ให้สอน ภาวนาอานานุ อานานุสติคือกำหนดลมหายใจเข้าออก เราก็ทำทดลองเอาจะเอาแบบไหนก็เอาจะไปคว้านั่นคว้านี่จะเอาพุทโธก็เอาถ้าพุทโธถูกจริตนิสัยของตัวเองก็เอาพุทโธ ถ้าคนไหนสะดวกถูกจริตนิสัยในอานาปานุสติก็ให้กำหนดลมหายใจเข้าออก สิ่งสำคัญคือเรื่องสติเท่านั้น จุดหมายปลายทางก็คือต้องการจิตตั้งมั่นจิตได้รับความสงบเท่านั้นแหละ ความสงบนี่แหละใครๆก็ต้องการ พวกเราทั้งหลายถ้าใจได้ไม่ได้รับความสงบจะไม่เห็นความอัศจรรย์ของพระศาสนา จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของตัวเอง อยู่ที่บ้านที่ช่องก็อยู่ว่างๆก็นึกถึงพุทโธ พุทโธ พุทโธ อย่าให้จิตมันฟุ้งซ่าน ทุกวันนี้จิตมันฟุ้งซ่านวุ่นวายไปหมด หาโอกาสการเวลาจิตของเรานี่มันปรุงมันแต่งอยู่ ตั้งแต่เกิด ไม่มีเบรกที ทีนี้พอมาภาวนาที่ถึงรู้ว่าตัวเองฟุ้งซ่านจริงๆแล้วมันฟุ้งซ่านมานานแล้ว แต่เราไม่มีสติเฉยๆ เอ่อ ถ้ามีสตินั่นน่ะ จิตจะได้รับความสงบ จิตจะมีพลัง อุปมาก็เหมือนว่าน้ำมันไหลจากภูเขา ไหลมาถ้ำไหลมาเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องมาน้ำจะไม่มีพลัง แต่พอเราเอาดินเอาหินไปกั้นน้ำไว้ เหลือไว้ช่องเดียว น้ำนั้นจะมีพลัง จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้า ความ รู้สึกนึกคิดของพวกเรามารวมอยู่ที่พุทโธพุทโธ ความรู้อันเดียวนั่นแหละ จิตของเราจะตั้งมั่น จิตของเราจะมีพลัง นี่แหละ ที่ท่านสอนให้ภาวนา คนไม่ได้ภาวนาเวลาโดนกระทบที่นี่มันจะต่างกันมากนะ ความทุกข์มันจะต่างกัน คนที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมทางด้านจิตใจนี่แหละ จะมีความทุกข์มาก แต่ท่านใดที่มีการฝึกฝนอบรมก็เหมือนกับเป็นทหารได้ฝึกฝนอบรมเนี่ยเวลาออกรบ มันก็ ออกมาสู้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ฝึกมาก่อน มันจะทุกข์ ทุกข์เอามากทีเดียวละคนไม่ได้ภาวนา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลาก็ตั้งใจตั้งอกตั้งใจเอา อย่าไปคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง เป็นหน้าที่ของพระเจ้าพระสงฆ์ เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ในวัดไม่ใช่ การปฏิบัติธรรมนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาแม่ขาวแม่ชีก็ตาม การพัฒนาจิตใจการภาวนานี่เป็นสิ่งสำคัญมาก อย่าไปคิดอย่างนั้นคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองอยู่บ้านอยู่ช่องก็ภาวนาได้ยามยามจะหลับจะนอนก็ทึกนึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆซะก่อนกราบพระสงฆ์กราบพุทโธกราบธัมโมกราบสังโฆซะก่อนไม่ใช่ว่าล้มตูมลงไปเลยอันนั้นมันไม่ใช่ชาวพุทธนั่นนะอันนั้นมันเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นนะเห็นไหมล่ะวัวควายช้างม้าเวลามันจะนอนล้มตูมลงเลยนั่นนะอันนั้นเขาไม่มีคนบอกคนสอนนั่นนะพวกเรานี่เป็นคนเป็นมนุษย์เป็นภพชาติที่สูง ทำอะไรก็ให้มีสติสตางค์มีเหตุมีผล พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนนี่เลยละบาปบำเพ็ญบุญละบาปบำเพ็ญบุญ ทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้วนี่ท่านสอนอย่างนั้นนะ ไม่ว่าครูบาอาจารย์ท่านใดก็ตามพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตามมาสอนแนวเดียวกันนี่แหละ เออ วันนี้อาตมาภาพก็ได้พูดธรรมะเพียงย่อๆให้บรรดาพี่น้องญาติโยมทั้งหลายฟังพอเป็นเครื่อง ประดับสติปัญญาเพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจก็บอกแล้วตั้งแต่แรกไม่เคยไม่ได้เป็นนักเทศน์แต่มาวันนี้มาเพราะความรักความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทิดทูนในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็ท่านเจ้าคุณก็รู้จักมักคุ้นกันก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมมาเมตตาพี่น้องญาติโยมวันนี้การแสดงธรรมโดยย่นย่อก็เห็นว่าพอสมควรเจวลา ท้ายที่สุดอาตมาภาพขออัญเชิญเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันพยันตรายทั้งหลายให้บรรดาพี่น้องญาติโยมปราศจาก ทุกโศกโรคภัยมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดด้วยความชอบธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ